มาถึงสำนักงานแล้วค่ะ เดี๋ยวชมบรรยากาศหน่อย วันนี้แปลกมาก ลมแรงมากค่ะวันนี้ ลมแรงมากๆเลย เมื่อวานตอนเย็น ก็ทั้งลมทั้งฝนนะคะ ทั้งลมทั้งฝน ไอ้ฝนไม่เท่าไหร่ ลมแรงฟ้าร้องฟ้าแลบเนี่ย โอ้โห น่ากลัว คลื่นสัญญาณก็หาย บริเวณหน้าสำนักงานนะคะ ไอ้ตรงนี้จะเป็นที่มันส่วนส่วนแยก เขาเรียกอะไรนะ เป็นห้วย ห้วยที่มันแยกออกมาจากน้ำชีอะค่ะ น้ำชีด้านหลังสำนักงานจะเป็นน้ำชี แม่น้ำชีที่ไหลผ่าน ดูนี่ค่ะ ปกติน้ำจะเยอะ แต่ตอนนี้ลดลงเยอะแล้ว ทุกทีน้ำท่วมนะคะ น้ำท่วม มันจะขึ้นปริ่มขึ้นมาถนน ตรงลาดลงไปตรงนี้มันจะประมาณ น่าจะเมตรหนึ่งได้ ถ้าน้ำท่วมบริเวณนี้น้ำจะปริ่มขึ้นมาตรงขอบถนนตรงนี้ ขอบถนน แล้วก็จะอยู่บริเวณถนนตรงนี้ค่ะ บริเวณนี้แถวทุ่งนาก็จะเต็มไปด้วยน้ำ แถวนี้บริเวณนี้ก็จะน้ำท่วมประจำ ปีนี้น่าจะไม่ท่วม เพราะว่าน้ำมันลงเยอะ สองสามปีที่แล้วเนี่ยค่ะ ตรงนี้ ช่วงนี้บริเวณนี้ บริเวณนี้ก็จะเป็นป่าบัว มีดอกบัว แถวเนี้ยดอกบัว แต่สองสามปีที่แล้วนี่น้ำท่วมขึ้นสูงมาก มันท่วม รากเน่าหมดเลย ปกติก็จะดอกบัวสวยมากเลย บึงบัว จน จนเขาเรียกว่าบึงบัวค่ะ ทีนี้มันตายหมดเลย หน้า หน้าก่อนสิ ไอ้นี่ต้น นี่ทำให้ อันนี้ต้นดอกคูณนะคะ ดอกคูณ บางต้น เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไปดู ถ่าย บางต้นก็จะมีดอกแล้ว น้ำท่วมนะคะ ขึ้นมาถึงบริเวณนี้ แถวนี้เขาก็จะแข่งเรือยาวกัน เรือยาวประจำปี แต่ไม่ได้แข่งมา สองสามปีแล้วค่ะ หลังจากที่มีน้ำท่วมแล้วก็โควิด มีดอกคูณ บางต้นก็จะออกดอกแล้วทยอยออกดอกช่วงเมษา ดู ดอกคูณเมษาจะเหลืองเต็มต้นเลย ใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆแถวนี้ก็จะได้ยินเสียงโรงเรียนไหมคะ ลมแรงเมื่อคืนฝนตก ฝนตกฟ้าร้อง ไม่รู้หลังคาชาวบ้านเขาปลิวไปกี่เหลืองกี่หลัง เนี่ยค่ะส่วนต่อของแม่น้ำชี ต้นนี้ต้นนี้ อันนี้ไม่รู้ดอกอะไรสีเหลืองๆนี่สวยมากเลย ยังไม่ถึงเวลาทำงาน ถ่ายบรรยากาศนิดหน่อย วันนี้น่าจะอากาศดีนะ มีลมด้วย ลมไม่ร้อน บางวันร้อน บางวันก็ อากาศเย็น ดอกคูณเริ่มมีดอกแล้ว สวยนะ ดอกเต็มต้นเลย ไปค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ กากากาก็มา